21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน 21 มิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล หี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพาน
พ่อหยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลซะยาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากซะยาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เฮ้ย รุ่นนี้ยังมีอ๋อเหลออีกรุ่นพ่อเนี่ยบ้านผมก็เอ๋อเหลอกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห ไวยพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โฟเอสลงทุนชุดคู่บุญคู่บวชนางเออนางเออ ไม่ได้โม อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมา บวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันละมีไอ้นี่ไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกันทั่วไป
พ่อ อะไรอีกเนี่ย อะไร
อะไรอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้นี่